สวัสดีครับ คุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ True Insider Weekend นะครับ ทุกๆวันหยุดสุดสัปดาห์จะพบกับผมและแขกรับเชิญสุดพิเศษนะฮะแล้วต้องบอกเลยนะครับว่าสำหรับวันนี้เนี่ยแขกรับเชิญของเรานั้นพิเศษจริงๆ เพราะว่าโด่งดังมากๆ แล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆทั่วโลก ผมกำลังพูดถึงน้องเซ้นต์ ศุภพงษ์นั่นเองนะซึ่งเป็นนักแสดงมากบทบาทนะครับแล้วก็มากความสามารถจริงๆ แถมยังเป็นคนหนึ่งที่เรียกได้ว่าการันตีเลยนะครับว่าเป็นคนที่มีจิตใจดีจริงๆนะครับเราจะพาคุณผู้ชมนะครับมาทำความรู้จักกับน้องเซ้นต์ให้มากยิ่งขึ้นในรายการ True Insider Weekend สำหรับวันนี้นะครับยังไงขอให้อดใจรอสักครู่เดี๋ยวช่วงหน้าจะกลับมาพบกับเขาที่นี่ครับ มาพูดถึงคู่จิ้นของเรา
ครับ
ซีพฤกษ์แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับพี่เขา
โอ้โอเคครับโอเคเลยก็พี่ซีก็น่ารักครับ
คุณผู้ชมครับตอนนี้ผมนั่งอยู่กับแขกรับเชิญของผมตรงนี้เรียบร้อยแล้วนะยินดีต้อนรับน้องเซ้นต์สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
น้องเซ้นต์นี่จริงๆแล้วได้มีโอกาสพูดคุยกันกับทางรายการของเราเพียงแต่ว่าคุยกับน้องเอ๋ยใช่ไหมฮะ
สวัสดีครับ ครับ ใช่ครับ
ตอนนั้นผ่านโปรแกรม True V Room ใช่ไหมในช่วงที่โควิดระบาด
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับในช่วงนั้น
หนักๆเลยใช่ไหมตอนนั้นตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอ่ะ เราเราใช้ชีวิตยังไง
ช่วงนั้นก็ จริงๆก็เหมือนกับ ผมผมแบบว่าเป็นช่วงวันพักเราพักอะครับผมรู้สึกเหมือนกับว่าเออเราเราได้มีเวลาให้กับตัวเองเราได้
อ๋อ ครับ
ใช้ชีวิตของตัวเองที่อยากจะทำอะไรเงี้ยเหมือนกับแบบเอ้ยเราหาอะไรที่อยากทำอยากจะออกกำลังกายอยากจะอ่านหนังสือหรืออยากจะทำอาหารอะไรเงี้ยครับ
อืม เราได้ทำอะไรใหม่ๆบ้างไหมในช่วงนั้นใช้เวลาแบบในการค้นหาความสนใจใหม่ๆที่เรามีอยู่บ้างในใจหรือเปล่า
จริงๆผมเป็นคนชอบเรื่องการลงทุนครับธุรกิจ
อืมอืมอืม
แล้วผมก็เลยแบบช่วงนั้นเลยเป็นช่วงที่มีโอกาสได้อ่านหนังสือเกี่ยวกับการลงทุนเยอะมาก
ครับ
ใช่ครับแล้วก็เปิดแบรนด์ด้วยเปิดเป็นแบรนด์แบรนด์แบบป๊อปคอร์นขึ้นมาชื่อว่าสารสุข
อืม
ใช่ครับ
เหรอ
ครับ
ทำเกี่ยวกับเรื่องป๊อปคอร์นของกินขนมเนี่ยนะ
ครับแต่ว่าด้วยความว่าผมเรียนเกี่ยวกับเศรษฐศาสตร์ครับ
อ่า
ผมเลยเลยมีไอเดียเหมือนกับว่าเอ้ยเราที่เราทำตรงนี้ขึ้นมา
ครับ
เราอยากจะทำธุรกิจด้วยแล้วเราอยากจะใช้เรื่องของเศรษฐศาสตร์ชุมชนที่ผมมีความคิดเหมือนกับว่าถ้าเราเริ่มต้นจากจุดเล็กๆอะครับเศรษฐกิจเราเข้าไปช่วยชุมชนในจุดเล็กๆมันจะทำให้ส่งเสริมให้อนาคตอะจากจุดเล็กอะมันจะขยายใหญ่จากชุมชนสู่จังหวัดจากจังหวัดสู่ประเทศแล้วเศรษฐกิจมันจะพัฒนาขึ้นอะไรเงี้ยครับเป็นเรื่องของเศรษฐศาสตร์ชุมชน
อืม อืมอืม ครับ อื
ผมก็เลยมีการจับมือกับเป็นทางภาคเหนือครับเป็นเป็นเป็นเอ่อ
ม อืม
เรียกว่าตะกร้าสาน
ครับ
ใช่ครับก็เอาสานสุกเนี่ยเข้าไปแพ็คในตะกร้าสานด้วยแล้วก็
อ๋อ
ไม่หักค่าใช้จ่ายเลยครับสำหรับตะกร้าก็ส่งกลับไปที่ภาคเหนือเรียกว่าได้ช่วยชุมชนด้วยแล้วก็เราได้ทำธุรกิจเรารักด้วย
มาพูดถึงคู่จิ้นของเรา
ครับ
ซีพฤกษ์
ครับ
ใช่ไหมฮะเอ่อเราไปร่วมงานกันได้ยังไงฮะคือเริ่มต้นมาจากไหนกัน
เอ่อจริงๆเคยเจอกันครับในในโปรเจกต์ของงานที่ชื่อว่าเอ่อ Kiss Boy Project ครับอยู่แล้วเจอกันพี่เขาอยู่แล้วอะไรเงี้ยพี่เขาเป็น
ครับ
host
แล้วรู้สึกยังไงบ้างกับพี่เขา
โอ้โอเคครับโอเคเลยก็พี่ซีก็น่ารักครับใช่ก็ช่วงช่วงแรกๆก็แบบพี่ซีก็จะถามว่าเอ้ยเราเราจะต้องทำยังไงอะไรเงี้ยครับผมผมเคยเล่นมาก่อนแล้วเรื่องหนึ่ง
ครับ
ใช่ครับพี่ซีก็เหมือนกับถามว่าเอ้ยเราจะต้องปรับตัวยังไงอะไรเงี้ยครับผมก็เรียกว่าช่วยกันละลายพฤติกรรมช่วยกันแบบว่าช่วยกันแบบว่าคุยกันในเรื่องของบทเราอยากให้เล่นกันแบบนี้นะทำมาแบบนี้นะเพื่อให้มันออกมาแบบนี้ให้มันสนุกกัน
อืม ครับ อืมโอเค
ครับ
และล่าสุดเนี่ยนะคุณผู้ชมฮะเซ้นต์เนี่ยกำลังจะร่วมงานกับทาง True ซี เจ อีกด้วย
ใช่ครับเป็นซีรีส์รีเมคครับเรื่องว่า
ฮะ
Red Fire Ghost
อ่า
ใช่ครับซึ่งเป็นเป็นเอ่อเรียกว่าเป็นซีรีส์ที่เป็น romantic comedy action
มีคำว่า Ghost เป็นเรื่องผีเหรอ
ใช่ครับคือเรื่องราวครับเกิดขึ้นจากการว่าตัวละครผมครับชื่อว่าออฟ
ครับ
ออฟเป็นเป็นนักศึกษาแพทย์ครับที่สามารถเห็นผีได้
อ่า
อ่าเขาสามารถเห็นวิญญาณได้ซึ่งพอเห็นวิญญาณได้แล้วเนี่ยเขาก็เลยแบบว่าเหมือนกับรับจ้างปราบผีด้วย
เออ
เป็น job เพราะว่าเขามีความใฝ่ฝันว่าคือเขาไม่อยากเห็นผีแล้ว เขาอยากจะรับ job เนี่ยเพื่อเก็บเงินไปผ่าตัดตา เพื่อให้ตัวเองไม่เห็นเห็นเพราะเหมือนกับว่าเขารู้สึกว่าผีเนี่ยคือสิ่งที่แบบ
อืม
ตั้งแต่เด็กเขาเลยคือคุณแม่เขาตายเพราะผีจนกระทั่งเขารับจ็อบจ็อบหนึ่งให้ไปปราบผีตนหนึ่ง
ครับ
ผีตนนี้ครับก็คือชื่อว่าผีจีน
อ่ะ
ใช่แล้วก็ผีตัวนี้ครับจ้างเขามาปราบแต่ไม่ได้ปราบตัวเองนะปราบผีตัวอื่น
อ้าวทำไมอย่างนั้นอ่ะ
แต่บังเอิญเราเข้าใจผิดครับไปปราบผีตัวนี้
<coughs> อ๋อ
ซึ่งก็เป็นเรื่องราวครับปราบกันไปปราบกันมา เกิด คิสกันครับจูบกันแต่คือซึ่งพอจูบกันปุ๊บแล้วผีตัวนี้ครับก็ผีความจำเสื่อม
อ่ะ
ก็เลยเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นว่าพอเขาคิสกันเนี่ยแล้วผีตัวนี้ความจำกลับมา
เออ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 
ก็เลยเป็นเรื่องราวครับเกิดขึ้นที่ว่า
มันก็เป็นพล็อตที่น่าสนใจนะฮะอืม
ใช่ครับผีผีผีผู้หญิงตัวเนี้ย ก็เลยแบบว่าตามเพื่อจะจูบ ผู้ชายคนนี้ให้ได้เพื่อที่ให้ความจำเขากลับมาแล้วรู้ว่าเขาเป็นอะไรตาย
ครับ
ก็อยากให้ติดตามกันใน Red Fake Ghost นะครับใช่
เอ้ย น่าสนใจมากเลย ที่เรามาเล่นละครเรื่องแบบนี้นี่ถามจริงๆเหอะว่าส่วนตัวจริง ๆ แล้วเนี่ย เราเคยมีประสบการณ์ที่เจอกับตัวเองจริงๆไหมฮะกับเรื่องสิ่งลี้ลับ
ครับ
หรือว่าเรื่องวิญญาณเรื่องผีอะไรแบบเนี้ย
ผมมันไม่เคยเจอกับตัวเองแบบตรงๆแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นแบบคนรอบข้างเจออะไรเงี้ยครับ
อืม อืม
อย่างอย่างแบบว่าไปนอนไปนอนบ้านที่ต่างจังหวัดกับเพื่อนอะไรเงี้ยเราเรารวมกลุ่มกันไปเที่ยวที่ทะเลอะไรเงี้ย
ครับ ครับ
ซึ่งก็สงสัยว่าแหละบ้านนี้แบบกระจกติดเต็มบ้านเลย อะไรอย่างเงี้ย
เป็นกระจกแบบแปดเหลี่ยมเหรอ
ใช่ครับเป็นกระจกคล้ายๆอย่างเงี้ยแปดเหลี่ยมแล้วก็ติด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 อะไรเงี้ย
อ๋ออ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อ
เพื่อนเพื่อนๆก็แบบซึ่งห้องนอนใหญ่อะไรเงี้ยห้องนอนสวยๆเพื่อนเพื่อนเพื่อนผู้หญิงก็จะวิ่งไปหาห้องห้องนอนสวยๆก่อน
ครับ
เขาก็จองกันเลยนอนห้องนอนนี้นี่นี่นี่ผมเป็นผู้ชายเขาก็ต้องอาสาว่าเดี๋ยวนอนห้องนอนที่แย่ที่สุดให้
อืม เออ
อะไรเงี้ยอาสานอนกันปุ๊บสรุปห้องผมไม่เจออะไรเลยครับ แต่เพื่อนผมอะคือตื่นเช้ามาแบบเซ้นต์คือเมื่อคืนอะ แบบนอนกันไม่ได้เลยมีเสียงน้ำไหลมีเสียงเหมือนคนกรีดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราก็แบบจริงเหรอ แต่เราก็นอนสองคืนนะ
แล้ว แล้ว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 ได้ไปถามไหมว่าจริง
นอนกันสองคืน
ๆ แล้วบ้านหลังเนี้ยมันเคยเกิดอะไรขึ้น มันเคยมีประวัติความเป็น
ผมผมไม่ได้ถาม
อ๋อ
ไม่ได้ถามไม่ได้ถามใช่อะไรอย่างเงี้ย
เราไม่มีเซนส์น่ะสิเนาะ ใช่ไหม แบบเรื่องพวกนี้
ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน
ก็ดีแล้วไง
ใช่รวมถึงแบบเด็กๆผมชอบอยู่วัดมากเลยนะ
เออ
ผมก็ไม่เจอแต่ก็จะมีหลายๆคนเขาก็จะบอกว่าแต่ว่าจะเคยจับสังเกตครั้งหนึ่งเหมือนกับว่าอันนี้อันนี้เป็นความเชื่อเหมือนกันครับว่าทุกครั้งที่เราไปอ่ะ
ครับ
ช่วงกลางคืนนะครับเออแบบหมาจะหอน
อืม
แล้วมันจะหอนแบบเราจะรู้สึกโหยหวนมาก แต่
เหมือนเขาเห็นอะไร
ใช่แต่วันสุดท้ายที่เราปฏิบัติธรรมเสร็จอะ แล้วเรากลับบ้านอะไรเงี้ยผมจะชอบไปนอนอยู่วัดสองสามวันอะไรเงี้ย
อื
เรากลับบ้านปุ๊บ
ม
เขาจะหอนอีกแต่อันเนี้ยหอนแล้วเราไม่รู้สึกอย่างนั้น เราจะรู้สึกว่าเอ้ยไม่โหยหวนนะรู้สึกเขาดูแบบ มีความสุขขึ้น <laughs> อะไรเงี้ย
เออ คือเหมือนกับว่าเราได้ไปแผ่ส่วนบุญ
เออเป็นเป็นเป็นเรื่องแปลกเป็น
หรืออะไรอย่างงี้ คือเป็นคนชอบปฏิบัติธรรมใช่ไหม
ใช่ครับผมผมแบบว่าตั้งแต่เด็ก
แล้วเราเราเรามีวัดที่ไหนประจำไหมครับว่าที่เราจะต้องไปกัน
อ่าตอนอยู่ที่ตราดผมไปวัดที่ชื่อวัดบุพารามจังหวัดตราดครับ
ครับ
หรือว่าอีกเรียกอีกชื่อหนึ่งวัดปลายคลอง
อ
จริงๆเป็นวัดืที่ที่บ้านนะครับคอยทำบุญอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยที่บ้านจะคอยแบบสร้างกำแพงวัดสร้างประตูรั้ววัดอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นชื่อของตระกูลอยู่แล้ว
ม อ๋อ อ๋อ
ก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันตอนแรกก็ไม่รู้ครับเราก็
อืมๆ
ไปปฏิบัติธรรมตลอดแล้วคุณแม่ก็บอกว่าให้ดูข้างหลังไอ้นามสกุลบ้านเรานะ
อ๋อ
<laughs> อะไรเงี้ยครับเออก็เป็นเรื่องบังเอิญเหมือนกันผมแต่ผมก็คอยไป
แล้วเราเคยได้บวชไหม บวชจริง ๆเลยเนี่ย
บวชครับผมไปบวชที่หนองคายครับ
ทำไมถึงไปหนองคาย
ตอนนั้นพระอาจารย์ครับตอนนั้นผมมีผมอยากจะบวชอยู่แล้วพระอาจารย์พระอาจารย์ชื่อพระอาจารย์บุญทวีครับ
อืม ครับ
ใช่มามาที่จังหวัดตราดอะไรเงี้ยผมเคยสัญญากับท่านเอาไว้ตอนป สี่ ว่าอยากจะบวชกับท่านท่านเคยจำวัดอยู่ที่ตราด้
อืม โอ เป็นคนที่คิดอะไรอย่างงี้ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ใช่ครับท่านท่านั
คร บ ๆ
ท่านก็เลยแบบตอนนั้นผมอยู่ประมาณมสองเราก็เลยบอกท่านว่า
อืม
ท่านแบบ เนี่ยท่านท่านบอกท่านท่านมาพอดีท่านก็เลยแบบ เณรไปกับพระอาจารย์นะ ไหนๆก็จะบวชแล้วเราไปบวชให้ดีเลยท่านพูดคำนี้ผมแต่ไปกับพระอาจารย์ไหม
เออ อือๆ
ผมก็บอกไปครับ พระอาจารย์ก็เราก็จองตั๋วไปหนองคายเลยไปบวชอยู่ที่วัดหินหมากเป้งครับเป็นวัดของหลวงปู่เทศเทศรังสี
อืม อ๋อ วัดดังด้วย
ครับตอนแรกก็ผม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 ก็ยังไม่รู้จักเหมือนกันแต่เราเราศึกษาธรรมะแต่ว่ายังยังไม่ได้แบบผมยังไม่ได้ศึกษาครูบาอาจารย์อะไรเงี้ยจนกระทั่งมีโอกาสได้ไปบวชอยู่ที่นู่นดีมากครับเราเราเหมือนกับได้ได้เรียนรู้แบบวิถีอีกวิถีชีวิตหนึ่งด้วยได้เจอชาวบ้านมันเป็นมันเป็นความสุขที่เหมือนกับว่าชาวบ้านที่นั่นใกล้ชิดกับวัดมาก
ใคร ๆก็รู้จัก อืม อืม ครับ อืม ครับ
ทุกๆวันจะมีแบบคนมาคอยทำบุญมาใส่บาตรจะพูดคุยกับเราบางทีเขาพูดคุยกับเราอะครับเราเราแบบเป็นเด็กต่างจังหวัดอะ เหมือนเหมือนกับว่าเราอะเป็นลูกหลานเขาจริงๆเลยลูกเป็นไงบ้างปกติลูกกินอะไรหรออยู่ที่ตราดอะไรเงี้ยแบบอ๋อผมปกติทานแบบนี้ครับอะไรเงี้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้แบบแม่เอามาถวายเณรนะอะไรเงี้ย
อืม โอ้
อะไรเงี้ยผมรู้สึกประทับใจที่แบบเออเขาแบบ เขาดูแลเราดีเหมือนเราเราเป็นลูกเป็นหลานเขาอะไรเงี้ยรวมถึงแบบว่า
ครับๆ
ความแบบเราผมจะชอบความที่เหมือนกับว่าอย่างเวลาสวดสวดมนต์อะไรอย่างเงี้ยครับที่นู่นจะสวดเป็นภาษาบคต
ยังไงอะ
อย่างสมมุติว่าเราสวดนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะใช่ไหมครับที่นู่นก็จะสวดเป็นนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธเนี่ยครับจะเป็นบุตร
อืม อื
อะไรเงี้ยซึ่งมันจะเป็นภาษาบคตที่แบบแต่ตอนเราก็จะจำครับเพราะตั้งแต่ตั้งแต่ก่อนบวชแล้วผมผมต้องท่องภาษาบคตให้ได้แล้วก็
ม อืม
คำสวดทั้งหมดอะ
อืม
ที่นู่นจะจะห้ามอ่านห้ามดูเลยครับเราต้องสวดให้ได้จริงๆเพราะทุกอย่างอย่างที่พระอาจารย์บอกครับว่าไหนๆจะบวชแล้วก็บวชให้ดีเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ อุ๊ยแล้วอยู่นานไหมอะตอนนั้นน่ะ
เกือบเดือนครับ
อ๋อ
เกือบเดือนแล้วผมก็มาจำพรรษาต่อที่จังหวัดจันทบุรี
นี่ นี่เป็น เป็นเรื่องที่แบบเซอร์ไพรส์พี่มากเลยนะที่
ครับ
ที่จะได้ยินเรื่องราวแบบนี้จากจากแบบนักแสดงวัยรุ่น
ครับ ครับ
นึกออกไหม ก็คือ คือเรามีดวงตาเห็นธรรมเนาะ
ใช่ครับ
คือ คือเรา เราเห็นแล้วก็สนใจจริง ๆ แต่ว่าตอนนี้ก็คือมาปฏิบัติหน้าที่ทางโลกก่อน
ใช่ครับทางโลกจริงๆก็ตอนนั้นพระอาจารย์ครับเป็นเรื่องบังเอิญมากคือพระอาจารย์อยู่ๆก็เดินมาหนึ่งคืนก่อนที่พอดีเอ่อจะมีญาติๆนะครับ
อืม อืม ครับ อืม ๆ
มาที่วัดกันแล้วก็ขอให้เณรสึกก่อน
ครับ
อะไรเงี้ยครับซึ่งพระอาจารย์ก็พูดไว้ว่าอ่าเณรเณรลองดูรอบๆนะตรงเนี้ยมีใครเป็นต้นไม้บ้างอะไรเงี้ยท่านก็บอกว่าอ่ะนี่คือต้นไม้ต้นไม้แต่ท่านพูดเป็นไหนแต่ผมผมก็อ๋อเก็ตท่านละเราเป็นต้นไม้อะเราไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ในวัดก็ได้นะการที่เราจะเป็นต้นไม้และไปสอนผู้อื่นหรือเป็นที่พักพิงของผู้อื่นในทางใจทางกายหรือทางใดก็แล้วแต่บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องเป็นต้นไม้ในวัดแต่เราเป็นต้นไม้ที่อื่นก็ได้
อืม ปฏิบัติที่ไหนก็ได้ ว่าอย่างงั้นเถอะใช่ไหมครับ
ใช่ครับผมก็เลยอ๋อเข้าใจละ
อืม
อะไรเงี้ยโอเคพอคุณแม่มาขอคุณแม่อาโกอะไรเงี้ยมาก็แบบโอเคครับงั้นผมสึกก่อนก็ได้
อื
ตอนนั้นแต่ก็เรื่อยมาครับเราก็รู้สึกว่าเราอยากจะทำตรงนี้เรื่อยมาเพราะจริงๆผมปฏิบัติธรรมตั้งแต่ปสามปสี่แล้วทุกวันอาทิตย์ผมจะต้องอยู่วัด
มโอเค โอ้โฮ เฮ้ย สุดยอดอะ
ใช่ครับก็จะต้องไปนอนวัดช่วงวันอาทิตย์ที่หนึ่งบ้างอาทิตย์ที่สามบ้างแล้วแต่แล้วแต่คิวเราจัดได้กับอาจารย์ผม
อืม
ศุกร์เสาร์อาทิตย์จะต้องนอนวัด
อืม
อย่างเงี้ยครับมาเรื่อยๆทำมาเรื่อยๆจนเข้ามากรุงเทพครับก็ยังไม่ทิ้งก็ยังแบบมีแบบมีโอกาสได้เจอครูอาจารย์อีก
ครับ
หลายๆที่ก็ไปปฏิบัติธรรมไปอยู่สักเจ็ดวันสามวันหรือตอนนี้ครับผมก็ยังมีกลุ่มที่ทำในปสี่เหมือนกันชื่อเจตนาผ่องใสเป็นเป็นกลุ่มในช่วยวัดครับซึ่งเนี่ยล่าสุดผมเพิ่งไปที่จังหวัดอยุธยามาไปไปพากลุ่มครับเป็นคันรถบัสเลยพาแรงเราไปช่วยกฐินที่อยุธยา
อือๆๆ อืม สาธุสาธุ
อะไรเงี้ยครับสาธุครับสาธุ
อา แล้วนี่ แล้ว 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 แล้วแฟนมีตติงที่คิดว่าจะจัดขึ้นในปีนี้
ครับ
นะครับ คอนเซปต์จะประมาณไหน จะประมาณยังสายบุญอยู่ไหม?
อ๋อเป็นส่วนหนึ่งครับผมจะเอาเอารายได้ส่วนหนึ่งไปช่วยในทางเกี่ยวกับทางเอ่อทางเกี่ยวกับอุบัติเหตุทางรถยนต์ทางถนนอะไรเงี้ยมูลนิธิต่างๆ
อา อืม ครับ
ครับเพราะว่าจริงๆผมเป็นคนชอบรถซูเปอร์คาร์มากชอบซูเปอร์คาร์
อา
sport car อยู่กับกลุ่มกลุ่มกลุ่มที่โรงเรียนอะไรเงี้ยครับรุ่นพี่อะไรเงี้ย
ครับ ครับ
เราตอนนี้ผมก็ยังยังไม่ได้ซื้อเองแหละแต่ก็แบบใช้วิธีการพี่ครับขอดูหน่อยครับ
อือๆๆ เออ ๆ ๆ
เขาก็สอนเรื่องความรู้เรื่องรถอะไรเงี้ยครับก็เลยเราชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วเราก็เลยตัดสินใจว่าทีมงานของเราครับเราอยากจะทำเป็นเป็นแบบว่าเกี่ยวกับรถเลย
รถสปอร์ต
ใช่ครับซึ่งโปสเตอร์ที่เห็นกันนะครับเป็นรถเฟอร์รี่
อืม ครับ
เฟอร์รี่คันนี้ครับคือผมใฝ่ฝันมากผมชอบรุ่นเฟอร์รี่ที่เป็นสายเนี่ยตั้งแต่เอ่อ เอฟ สี่ สามศูนย์ มาจนถึงคันนี้เป็นชื่อว่า เอฟ สี่ ห้าแปด อันนี้เป็นคันแรกที่ผมเคยนั่งครับเฟอร์รารี่คันแรกในชีวิต แล้วผมอยากได้คันนี้มาก
อืม
ที่เอามาถ่ายผมเลยไปขอรุ่นพี่
ราคาเท่าไหร่อ่ะ
ขอรุ่นพี่แล้วเอามาเอามาถ่ายเป็นโปสเตอร์
แพงไหมราคาเท่าไหร่ คันนี้
อ่าตอนออกห้างใหม่ๆใช่ไหมครับ
เออ
ยี่สิบสี่ล้านครับคันนี้
โอ้
เราก็
แพง
<laughs> ผมก็ขอรุ่นพี่แบบ <laughs> พี่ครับผมขอยืมหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยผมผมแบบ
เฮ้ย เออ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 
ผมอยากได้จริงๆผมอยากอยากให้แบบเขาคือหนึ่งหนึ่งในแรงบันดาลใจและความฝันผมในการที่ผมทำงาน
ครับ
ผมแบบเก็บเงินอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอยากให้หนึ่งในความฝันผมอะมาอยู่ในสิ่งที่ผมรักด้วย
ครับ ครับ อืมแล้วใช้ชื่อ
ครับ
fan meeting ครั้งนี้ว่าชื่ออะไร
Solo Sense สองพันยี่สิบครับ
Solo Sense
ใช่ครับ
Solo Soro เหรอ
ใช่ครับเป็นเป็นเหมือนกับว่าเออเราเป็นเป็นเป็นงานของเราเลย
อ๋อ เซ้นต์มีความมีมีมีการได้ทำเพลงขึ้นมาด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
มีชื่อเพลงว่าได้พบกันนะฮะได้ข่าวว่าเพลงนี้จริงๆแล้วมีคนแต่งให้เป็นชาวจีนเหรอ
ใช่ครับ
เป็นแฟนคลับชาวจีนแล้วแล้วแล้ว คืออยู่ดีๆวันหนึ่งเขาแต่งแล้วเขาส่งมาให้เราอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ครับ จริงๆเขาโพสต์ลงในเอ่อเป็นช่องทางจีนนะครับเหมือน Facebook บ้านเราจะเป็นเวยปอ
ครับ เว่ยปอ
อะไรเงี้ยครับหลายๆทางรวมถึงส่งมาให้ทางทางเมลทางบริษัทด้วย เราก็ไปเห็นครับ
ครับ
แล้วเราก็ตอนแรกเราเราเห็นในในเวยปอแล้วแหละ แล้วเราไม่ไม่รู้ว่าเป็นเพลงเรา
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ยเขาโพสต์กันอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะเพลงเพราะดีนะอะไรเงี้ย
อืมอืม
เป็นเพลงจีน
อืม
แล้วก็พอมาเห็นแบบในเมลอะไรเงี้ยส่งมาทางทางทางของบริษัทผมผมก็เอ้ย เขาพี่เขาบอกเขาเขียนแต่งให้เรา
ครับ
แล้วเขามีเป็นเวอร์ชันดนตรีที่แบบยังไม่มีคำร้องด้วย
เออ
เราก็เลยแบบเฮ้ยเราอยากทำเพราะ
เอามาใส่เนื้อไทยเลย
ใช่ครับเราก็มาแต่งเป็นเนื้อไทยเลยครับโดยที่ว่ามีมีพี่ๆช่วยแต่งให้ครับแล้วก็ท่อนแรปผมทำเองหมดเลย
ครับ อ่ะมาพูดถึงเรื่องของผลงานภาพยนตร์บ้าง
ครับ
เราทราบมาว่าเซ้นต์กำลังจะมีผลงานภาพยนตร์ใช่ไหมเป็นเรื่องแรกของเราด้วย
ครับ ใช่ครับ
เออชื่อว่าเรื่องอะไรครับ
วอนเธอครับ
วอนเธอ
ใช่ครับ
มันจะเป็น romantic comedy ป่ะหรือยังไงให้พี่เดา
อ่าเป็นเป็นโรแมนติกดราม่าเลย
ดราม่าเลยเหรอโอ้
ใช่ครับเพราะว่าเป็นอย่างที่บอกชื่อเรื่องเลยครับวอนเธอก็เป็นเรื่องราวความรักของเอ่อ
อืม
มุมมองของคนสี่คน
ดูไม่ค่อยสมหวังหรือเปล่า
ใช่ครับเป็นเป็นเรื่องราวต้องแต่ต้องมาลุ้นกันว่าจะสมหวังไม่สมหวังแต่ละคนเพราะว่าก็มีบางคนสมหวังในเรื่อง
อืม keyword แรกคือเซ้นต์คืออะไร
ความสุขครับความรักเพื่อคนอื่นเพื่อเธอครับ
ช่วงสุดท้ายของรายการ True Insider Weekend นะครับคุณผู้ชมครับเรายังคงอยู่กับน้องเซ้นต์ซึ่งในช่วงสุดท้ายเนี่ยเราเตรียม activity บางอย่าง อยากจะมาชวนเซ้นต์ให้ร่วมสนุกกันก็คือเราจะมีกติกาง่ายๆก็คือว่าเราจะมี
ครับ
keyword ต่างๆนะครับที่อาจจะเกี่ยวข้องกับตัวของเราเนี่ย
ครับ ครับ
พูดขึ้นมาหนึ่ง keyword แล้วก็เซ้นต์จะต้องพูดถึง keyword นั้นให้ได้ภายในสามสิบวินาทีเป็นการอธิบาย
ครับ ได้ฮะ
เข้าใจนะโอเคอธิบายกติกาง่ายๆเรามาเริ่มต้นกันที่คำแรกนะครับ
ครับ
keyword แรกคือเซ้นต์คืออะไร
ครับเอ่อ ความสุขครับความรัก อ่า เพื่อคนอื่น เพื่อครอบครัว เพื่อเธอครับ
นี่นะก็จริงๆแล้วก็ครบถ้วนนะฮะแล้วก็เออจริงๆแล้วชื่อเนี่ยก็เป็นแบบเหมือนนักบวชด้วยเนอะ
<laughs> ครับ ครับใช่แปลว่าแปลว่านักบุญนะครับเซ้นต์
เออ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 นักบวชนักบุญอย่างนี้เนอะซึ่งก็เหมาะกับเรามากๆโอเค
ครับ ครับ
keyword ที่สองลูกชุบคืออะไรครับ
ลูกชุบคุณย่าครับคุณย่าชอบทำให้กินคุณย่าทำทำขายด้วยครับเราก็โตมากับลูกชุบเลย
เหรอ เฮ้ยของโปรดพี่เหมือนกันเออแล้วเราเคยช่วยคุณย่าทำไหมฮะ
ครับ อ่า ช่วยครับช่วยเด็กๆครับจะช่วยกินมากกว่า
อืม
<laughs> ใช่ครับเพราะว่าจริงๆแบบคุณย่าจะมีสูตรพิเศษนะครับเป็นเป็นเป็นสูตรชาววังในอดีต
<laughs> ครับ อืม
อะไรเงี้ยแล้วก็เวลาเวลาทานนะครับ แบบผมจะกินแบบคั่วเสร็จร้อนๆเลยแล้วก็หยิบกินเลย
อืม เออ
<laughs> อะไรเงี้ยคุณย่าก็จะแบ่งมาให้ซึ่ง เขาจะมีเทคนิคของคุณย่าครับปกติเขาจะคั่วกันแบบว่าบางทีชั่วโมงเดียวสองชั่วโมงแต่คุณย่าจะแบบตั้งแต่ตีสามต้องตื่นมาคั่วเป็นเวลาจนถึงหกโมงเช้าเจ็ดโมงถึงเขาเริ่มทำอะไรเงี้ย
ครับ อืม โอ้โหขนมสมัยก่อนนี่มันกว่าจะได้ทานเนาะ
ใช่ครับ ใช่ใช่
เออโอเคโอเคนะอ่ะคำที่สามจิตอาสาคืออะไรครับ
ครับ จิตอาสาเป็นงานอดิเรกครับงานที่รักที่สุดเป็นงานที่ความสุขที่ที่เรารู้สึกว่าเราไม่ได้คาดหวังอะไรแต่เราคาดหวัง
อืม ตัวเราเข้าไปทำใช่ไหม
ใช่ครับผมทำตั้งแต่ป สี่ครับ
โอ้เยี่ยมเลย
เป็นตั้งแต่ตั้งแต่แรกๆเลยที่ทำอย่างเจตนาของใสที่บอกไปมี
อืม
ทำมาเรื่อยๆครับ To Be Number One Interact รวมถึงงานอาสาอย่างปัจจุบันก็ก่อตั้งเป็นศูนย์นิสิตจิตอาสาที่มสวครับ
อื
ใช่ครับ
มเยี่ยมเลยครับอ่ะอีก keyword หนึ่งน่าสนใจฮะข้างโลงศพคืออะไรฮะ
อ่าเวลาไปปฏิบัติธรรมใช่ไหมครับ
ครับ
ศาลาที่ผมไปประจำเป็นศาลาที่เอาไว้จัดงานศพครับ
อืม
แล้วบางครั้งบางอาทิตย์จะมี งานศพด้วย ผมก็จะอาสาไปนอนข้างๆหรืออาจารย์นะสลับกันครับ
อืม ไปนอนเพื่ออะไร
กันแบบเหมือนคนเขาจะกลัวกันที่จะนอนข้างข้างโลงศพตรงที่มีศพจริงๆ
อ่ะ
ผมก็จะนอนเอาไว้นอนกันไว้ให้อะไรเงี้ยให้แบบเหมือนให้ทุกคนสบายใจว่าเออเราเราเหมือนแบบเป็นด่านแรก <laughs> ให้กับทุกคน
คือเหมือนกับนอนเป็นเพื่อนศพเป็นธรรมเนียมอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่าหรือว่ายังไง
ไม่ไม่ไม่ครับเหมือนกับเราปฏิบัติธรรมกันแล้วเราอยากต้องใช้ศาลานี้พื้นที่วัดมีจำนวนจำกัดครับ
อ๋อโอเค
ใช่
โอเคโอเค
ประมาณนั้น
แล้วเราก็ไม่ได้เจออะไรแปลกๆไม่มี
ไม่ไม่ได้เจอเลยครับใช่
เออเออแฮะโอเค
ครับ
อีก keyword หนึ่งรถจักรยานคืออะไรครับ
เอ่อที่บ้านทำธุรกิจจักรยานครับแล้วจักรยานหายบ่อยมากครับคือพอมาอยู่กรุงเทพใช่ไหมครับบ้านผมอยู่ต่างจังหวัดก็คุณแม่ก็เอาจักรยานมาให้
ครับ เฮ้ย อืม
หายไปประมาณสิบสี่คัน
ทำไมอ่ะแล้วไปจอดไม่ระวังอะสิ
<laughs> ผมผมจอดจอดเออขี่จากบ้านใช่ไหมครับแล้วจอดเป็นที่จอดจักรยานนะครับใต้รถไฟฟ้าแล้วก็นั่งรถไฟฟ้าไปเรียน
ครับ อืม
หายตลอดเลยครับ
รถแพงอะดิ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวโดนไม่ไม่ครับเป็นจักรยานธรรมดาเลยคันแบบว่าถูกๆอะไรอย่างเงี้ยแบบว่าคนแบบเหมือนคนเอามาจำนำที่บ้านอะไรเงี้ยเหมือนว่าที่ร้านร้านจักรยานแล้วเราปล่อยไปให้เขาอะไรเงี้ย
ครับ อืม
ซึ่งซึ่งก็ให้เขาแล้วเราก็ ไม่รู้เอาทำอะไรแม่ก็ส่งมาให้ขี่
อืม
ใช่ครับก็ก็
หาย
หายครับ
เป็นจักรยานประเภทไหนครับ
ทั่วไปเลยครับจักรยานบ้านตะกร้าตะกร้าง่ายๆอะไรเงี้ย
แต่ว่าที่ที่ที่บ้านที่ทำธุรกิจเนี่ยทำธุรกิจเกี่ยวกับจักรยานประเภทไหน
อ่าเป็นทั้งจักรยาน high-end แล้วก็จักรยานบ้านเลยครับมีทุกรูปแบบครบทุกวงจรครับใช่
อืม อืมเดี๋ยวไว้พี่ไปเป็นลูกค้าบ้าง
ได้เลยครับยินดีครับ
ชอบนะครับอ่ะโอเคอีกอันหนึ่งคือสารสุข
ได้ครับ สารสุขเป็นแบรนด์สินค้าแบรนด์แรกในชีวิตครับที่ภาคภูมิใจที่เล่าให้ฟังว่าป๊อปคอร์นใช่ครับ
ครับ ป๊อปคอร์นใช่ไหมที่เราพูดถึงอืมอืมอืมเป็นยังไงบ้างแล้วตอนนี้มีกี่รสชาติแล้ว
ประมาณนั้น อ่าตอนนี้มีมีเป็นกรูตองด้วยครับเป็นทำเป็นกรูตองด้วยแล้วก็ป๊อปคอร์นกรูตองคือขนมปังที่อยู่ที่สลัดนะครับ
อืม อ่า
ใช่แล้วเราเอามาทำใส่รสชาติตอนนี้มีเป็นเอ่อถ้าเป็นป๊อปคอร์นเนี่ยจะมีตอนนี้เป็นเอ่อเป็นคาราเมลแล้วก็คาราเมล nut ครับแล้วก็มีรสชีสคาราเมลชีสถ้าเป็นกรูตองครับก็เหมือนกันก็จะมีชีสเหมือนกันแล้วก็เป็นเนยน้ำตาลครับแล้วก็เป็นอ่าอีกรสหนึ่งเป็นกระเทียมครับใช่
อืมโอเคอ่ะ keyword ต่อไปซีรีส์ วาย คืออะไรครับสำหรับเรา
เป็นจุดเริ่มต้นแจ้งเกิดครับในวงการบันเทิงเป็นงานซีรีส์งานละครที่ได้ทำครั้งแรกคือซีรีส์วายครับใช่
ครับ อืมโอเค keyword อันต่อไปคือแฟนคลับ
แฟนคลับคือความสุขของผมครับ
นี่จำกัดความง่ายๆเลยนะฮะ
ใช่ ใช่
มีแค่นี้เลยใช่ไหมมีอะไรจะขยายอีกไหม
ครับ เพราะเรารู้สึกว่าเขาคือครอบครัวครับเราเราทุกครั้งที่เราอยู่กับครอบครัวจะมีความสุขทุกครั้งที่ผมมีโอกาสได้ตั้งวงผมจะเรียกว่าตั้งวงครับคือแบบพี่ๆแฟนคลับยืนอะไรอย่างเงี้ยมานั่งมายืนด้วยกันแล้วเราก็จะแบบยืนพูดให้พี่ๆแฟนคลับฟังเรารู้สึกว่า
ครับ ครับ
เวลาเราอยู่กับคนในครอบครัวครับเราชอบแชร์เรื่องราวดีๆ
อืม
แชร์ความสุขเราเจออะไรมาเราก็จะบอกเขา เรารู้สึกว่าเนี่ยคือครอบครัวที่มีความสุขเราแชร์สิ่งดีๆด้วยกัน
ครับ
บางทีแฟนคลับก็แชร์ขึ้นมาหรือในทวิตในอะไรที่ผมแบบไถอะไรบางคนแบบเหนื่อยมากเราแชร์เรื่องราวที่เขาทุกข์มากเราอ่านนะครับเพราะเราก็รู้สึกว่าเราไม่รู้ว่าเขารู้หรือเปล่าว่าเราแอบอ่าน
อืม
แต่เราอยากให้เขารู้ว่าเราคือกำลังใจของเขาที่อยู่ห่างๆใช่ครับเพราะผมเชื่อว่าคำว่าครอบครัวคือคำว่ากำลังใจ
อื ม เยี่ยมเลย
ครับ
นะครับอ่ะโอเคในช่วงสุดท้ายนี้นะฮะอยากจะให้เซ้นต์เนี่ยนะครับฝากช่องทางในการติดตามของเราหน่อย
ครับ
นะครับแล้วรวมถึงฝากฝังผลงานด้วยที่กำลังจะมีขึ้นสู่สายตาแฟนๆในอนาคตเชิญเลยครับ
ได้ครับ ตอนนี้นะครับผมก็มีภาพยนตร์นะครับผมเรื่องวอนเธอจะ ขึ้นโรงแล้วนะครับในวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนี้นะครับเรียกว่ารับคริสต์มาสอีฟเลยก็ฝากทุกคนติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ตอนนี้จะมีกับทาง True นะครับ True ซี เจ นะครับผมเป็นละครรีเมคจากเกาหลีชื่อว่า Left Fight Ghost ก็ฝากติดตามด้วยนะครับผมแล้วก็ถ้าใครอยากติดตามผมนะครับเป็นช่องทาง ไอ จี ก็เป็นเซนซุปนะครับ S A I N T S U P ครับหรือว่าเป็น Twitter เป็น S I N T underscore S U P ครับหรือว่า Facebook เป็นเซนซุป Thailand นะครับ
อ่าโอเควันนี้ต้องขอบคุณเซ้นต์มากที่แวะมานะ
ครับผม ครับ
คุยกับเราแล้วพี่รู้สึกว่าเออเรามีความพิเศษแต่อาจจะคนอื่น
ครับ
เยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของธรรมะหรือว่าเรื่องของอะไรแบบนี้คือทำให้แบบเออหลายๆคนในสตูดิโอของเราเนี่ยก็อึ้งไปเลยทีเดียวเหมือนกันเกี่ยวกับเรื่องของภูมิธรรมที่เออเรามีเยอะเกินเกินเขาเรียกว่าเกินวัย
ครับ ครับ ครับ
นะครับก็สาธุอนุโมทนาด้วย
สาธุครับ
นะขอให้เจริญในธรรมแล้วก็ทางโลกด้วยแล้วก็เป็นที่รักของแฟนๆแบบนี้ตลอดไปเลยนะครับ
ครับขอบคุณครับ ครับ ได้เลยครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้ต้องขอบพระคุณสำหรับการติดตามนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่กับรายการ True Insider Weekend ฮะพวกเราทั้งสองคนลาไปก่อนแล้วครับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ